ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันถึงจะแซ่บ เส้นนี้เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นเหนียวนุ่มมาก คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลย คำใหญ่ๆ สวัสดีจ้า แม่ฝนพากินพาทำมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่ฝนก็พามากิน ขนมจีนน้ำยาป่าใส่ตีนไก่ค่ะทุกคน มาทุกคนมากินนำกันเลยจ้า แม่ฝนก็จะต้มน้ำยาป่ามาเรียบร้อยแล้ว นี่น้ำยาป่าตีนไก่ หวดใส่เลยค่ะทุกคน เทลงไปโลดเนาะ ว้าว ใส่ลงไปเลย โอ้ น่ากินมาก ใส่พริกป่นลงไปเลยจ้ะ พริกป่นตำเองอย่างเผ็ดน่ะ สุดยอดความเผ็ด มากินนำกันเลย โอ้ ผักก็มีหยังบ่หลายดอก มีบักแตง มีบักแตง แล้วก็มีผักชีลาว แล้วก็มีบัวแดง บัวแดงหน่อย บัวแดงหน่อย นี่ บัวแดงหน่อย แล้วก็มีบักถั่วพู ผักบุ้งนิดหน่อย มาพี่น้อง กินเลย หวดเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันถึงจะแซ่บ เส้นนี้เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นเหนียวนุ่มมาก คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลย คำใหญ่ๆ คำแรก แหกหมานเหมือนเดิม บัวแดง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ แซ่บ ตีนไก่ ตีนไก่ ลงท้องเลยจ้า ดีดหน้า บัวแดงดีดหน้า คำใหญ่ๆ น้ำยาข่อยยังข้นเลย บักพริกเต็มเลย บักพริก บัวแดงน้อย แซ่บดี <coughs> แซ่บดี พันมันเข้าไป คำใหญ่ๆ แซ่บ น้ำยายังข้นเนี่ย ลืมกินผักบุ้ง ผักหลายแฮงเลยลืมกินเลย ผักบุ้งลวก เส้นเบิดแล้ว เส้นเบิด เหลือแต่เนื้อปลา ตีนไก่ละลายในปากเลย ตีนสุดท้ายแล้ว เส้นมันเบิด เหลือหน่อยหนึ่ง คำสุดท้าย เอาละพี่น้องจ้า แม่ฝนก็พอแค่นี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่ฝนจะพากินอีหยังอีก ใผที่เข้ามาเห็นคลิปแม่ฝนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แม่ฝนแหน่เด้อจ้ะ ซอยเป็นกำลังใจให้แม่ฝนเฮ็ดคลิปออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย